เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนอีกแล้วนะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะพาไปดูเป็นปืนใหม่นั่นเองนะครับซึ่งจะเข้ามาอัปเดตใน patch หน้านั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เซิร์ฟ Advance เนี่ยกำลังจะเปิดอีกแล้วนะครับใครยังไม่ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนได้แล้วก็จะมาพูดถึงเป็นตัว ชุดกล้ามทองนั่นเองนะครับที่หลายๆคนอาจจะพลาดไปหรือว่าหลายๆคนที่มีแล้วและก็บางคนที่แบบอยากยังไม่มีอยู่แล้วก็อยากสุ่มได้ในครั้งนี้เก็บตังค์ไว้พร้อมเลยนะครับก็ว่ามันอาจจะกลับมาอีกครั้งนะตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ของปากีสถานตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าปากีสถานเข้ามาในกิจกรรมแบบไหนแต่บอกเลยว่าของไทยก็ไม่ได้การันตีว่าจะเป็นแบบนั้นนะส่วนใหญ่แล้วจะมาเป็นแบบตู้นั่นเองนะจะเป็นตู้ อี โว นะส่วนใหญ่อะของไทยเนี่ยนี่นี่นี่จะเป็นตู้แบบหินแปลงร่างแบบนี้แหละส่วนใหญ่นะครับอ่านี่ก็คือจะเป็นปืนใหม่นะปืนอัพตอนนี้ก็สามารถมาส่งมาสุ่มกันได้นะหมดสิบห้าวันอีกนานแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสี่เดือนแล้วนะสำหรับกล้ามทองนะครับใครยังไม่มีอันนี้คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาไปดูเป็นตัวปืนใหม่ละกันนะก็คือจะเป็นปืน SMG ตัวใหม่แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับก็คือจะเป็นนกฮูกนั่นเองอันนี้เรายังเดากันไม่ออกเลยว่านกฮูกตัวนี้เนี่ยมันจะมี skill พิเศษอะไรของมันนะครับคุณครับอ่ะเราจะไปดูพร้อมกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย อ่ะก็นี่เลยนะครับผู้ชมครับก็คือจะเป็นรูปของตัวไอเทมที่กำลังจะเข้ามานะครับเป็นการ spoil นั่นเองนะครับก็คือจะมีตัวคู่หูสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับนี่เลยนะครับจะเป็นน้องนกฮูกตัวนี้นะครับนี่ก็ผมยังเดาไม่ถูกเลยว่าจะเป็นอ่าเกี่ยวกับความสามารถของเขาคืออะไรเนี่ยวันนี้ยังไม่รู้เลยนะครับก็อันนี้คือเขาอ่าเป็นโปสเตอร์เกี่ยวกับตัว Advanced Server นั่นเองนะครับที่กำลังจะเปิดในวันที่ประมาณวันที่สิบสองนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยแล้วก็อยากไปเล่นเนี่ยให้รีบไปลงซักคุณผู้ชมครับก็คือเมื่อเราลงทะเบียนผ่านปุ๊บเราก็จะรับอ่าตัว Activate Code มาให้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นตัวอ่าถ้าใครไม่มี Activate Code ตัวนั้นก็คือจะไม่สามารถเข้าร่วมตัว Server Advanced ได้นะครับก็ไปสมัครนะนะคุณผู้ชมครับอ่าแล้วก็ปืนต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นปืนนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นปืน SMG นั่นเองสังเกตที่อ่าตัวท้ายปืนเนี่ยก็จะแบบนี้ก็คือจะเป็น SMG นั่นเองคงจะไม่เป็นลูกซองนะครับจะเห็นมันมีกระบอกปืนตรงข้างหน้าแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นปืนลักษณะไหนนะครับแต่เราจะพาไปดูว่ามันเป็นโมเดลยังไงนะครับเดี๋ยวแล้วก็จะมีตัวทางด้านของตัวละครใหม่นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ยังถือว่าเป็นความลับอยู่นะครับนี่ยังเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าปืนตัวนี้เนี่ยโมเดลเป็นยังไงนะครับนี่เลยนะครับนี่ซึ่งปืนตัวนี้มีชื่อว่าอ่า พี พี สิบเก้า นั่นเองนะครับเป็นปืน SMG นั่นเองนะ พี พี สิบเก้า Bison นะครับไม่รู้อ่านว่ายังไงนะครับก็คือเป็นปืนแบบ SMG นั่นเองนะครับอ่าใส่กระสุน SMG สีแดงนะครับตัวนี้โหเรียกได้ว่าโมเดลนี้น่าสนใจใช้ได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมผมว่าโคตรจะแรงนะเพราะว่ามีกระบอกข้างล่างด้วยอ่ะคุณผู้ชมครับอ่ะใครคุ้นปืนนี้นะครับนั่นก็คือจะเป็นปืน พี พี สิบเก้า นั่นเองนะครับอ่าใครเคยเล่นเกมอื่นหรือว่าเคยเจอปืนนี้นะครับคุณผู้ชมครับอยากรู้ว่ามันแรงหรือเปล่าแล้วก็ลักษณะการยิงเนี่ยผมว่าอาจจะแรงกว่า ยู เอ็ม พี ด้วยซ้ำนะผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าลักษณะโมเดลมันแล้วเนี่ยโคตรเท่เนี่ยคุณผู้ชมดูดิโโอ้อันนี้ก็ต้องรอนะครับเราสามารถทดสอบได้ที่เซิร์ฟเวอร์ Advanced นะครับใครที่อยากทดสอบปืนใหม่แล้วก็ตัวละครใหม่หรือว่า skill ของนกฮูกเนี่ยก็รอเปิดเซิร์ฟเวอร์ Advanced นะครับสามารถไป ลงทะเบียนกันได้แล้วตอนนี้เนี่ยนี่โคตรเท่เลยนะครับ ก็มากันที่เซิร์ฟเวอร์ปากีสถานนะครับเรียกได้ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบบุกเบิกมากที่สุดเลยนะครับส่วนใหญ่ก็คือของใหม่ๆเนี่ยจะเข้าที่เซิร์ฟนี้ก่อนเลยนะครับซึ่งนี่เลยนะครับชุดกล้ามทองเนี่ยตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยกำลังเข้ามาแล้วนะไม่ใช่กำลังเด็กเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับครับซึ่งแต่จริงๆแล้วนะผมมีกล้ามทองอยู่แล้วนะครับนี่แล้วก็มีเบบี้ก็จิด้วยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวชุดใหม่นะที่เปิดแล้วในเซิร์ฟนี้ให้สุ่มกันแล้วนะครับเนี่ยนะคือจะเป็นกล่องสุ่มตัวนี้เลยนะครับอ่า Funny Fashion เองนะครับนี่น่ารักมากๆนะครับอันนี้ผมทำคลิปสุ่มไปแล้วนะสามารถไปดูได้นะครับทีนี้ก็จะมีทางด้านของ Lucky Royale กล้ามทองนะครับซึ่งกล้ามทองในเซิร์ฟนี้นะโคตรน่าสนใจนะครับจะมีตัวกล่องเพชรด้วยนะครับซึ่งเพชรแล้วก็จะมีตัวไดโนด้วยนะครับซึ่งไดโนตัวนี้ก็คือจะเป็นโทเค็นพิเศษนั่นเองนะครับอ่าเป็นเหมือนการันตีแหละเป็นตัวการันตีว่าถ้าเราสุ่มได้เกลือหรือว่าสุ่มไม่ได้ชุดเนี่ยก็คือจะสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นชุดได้แน่นอนนะครับนี่เห็นไหมอ่าจะเป็นกล้ามทองนั่นเองนะโคตรเท่นะครับนี่สามารถเอาเป็นเหมือนโทเค็นลูกกวาดป่ะอ่าเป็นไดโนนั่นเองนะครับเออเป็นไดโนนะครับแต่ละชุดก็จะใช้อ่าแตกต่างกันไปผมคิดว่าตัวนี้จะประมาณยี่สิบห้าชิ้นป่ะแล้วก็ตัวสักฟ้าก็สิบแปดชิ้นนะครับนี่แล้วก็สิบสองลดหลั่นกันไปนะครับผมมีทั้งชายทั้งหญิงหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่อ่ะก็ ผมก็เลยแบบไม่ได้สุ่มนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าลักษณะตู้ของเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ Phantom Assassin นะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นในตู้ Evo นะครับไม่สามารถเข้ามาเป็นแบบนี้นะผมมั่นใจเลยเพราะว่าเซิร์ฟไทยจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเราลองมาสุ่มดีกว่าว่าพวกพงพวกเพชรเนี่ยมันออกยากหรือว่าออกง่าย rate มันเป็นยังไงนะครับมาเดี๋ยวเราลองสุ่มมาดูแล้วกันนะครับสิบครั้งเนี่ยฟรีหนึ่งครั้งนะครับไปเลยแล้วกันครับปั๊บกดข้ามไปเลยเรียบร้อยฮะได้อะไรเนี่ยเฮ้ยลุ้นว่ะอุ้ยได้ไดโนคุณผู้ชมครับได้มาหนึ่งชิ้นโหและคิดว่าสิบแปดชิ้นมันคงแบบคงหมดสิบแปดครั้งก็คงจะประมาณ พันแปดร้อย เพชรนะครับเพราะว่าเหมือนแบบเขาการันตีมาแล้วเห็นไหมผมสุ่มทุกรอบคือเราจะได้ไดโนทุกรอบเลยนะถ้าเราแบบเราสุ่มเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะเห็นไหมสังเกตปะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราเกลือสุดๆคือห้าสิบครั้งเนี่ยยังได้ไม่ครบก็คือเอาไดโนเนี่ยมาแลกไว้เลยนะครับอ่าไปเอาไปรับฟรีเลยนะครับเหมือนแบบตัวการันตีเนี่ยครับอ่าห้าสิบครั้งปุ๊บเราก็ได้ไดโนไปเลยเห็นไหมอันนี้คือเหมือนแบบเซิร์ฟนี้เขาการันตีให้เลยนะแสดงว่าเขามีการล็อกไว้แล้วนะ <laughs> สังเกตป่ะคือผมสุ่มทุกครั้งคือผมได้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ผมจะได้เพชรก็คงจะมีน้อยแล้วแหละเพราะว่าเหมือนแบบเขาล็อกให้เห็นเห็นเลยอะล็อกให้แบบเรารู้เลยอะแบบถ้าแบบเซิร์ฟอื่นก็คือแบบเนียนๆปะแต่เซิร์ฟนี้คือเขาจะล็อกให้เห็นเลยคือเห็นสังเกตได้ว่าผมจะสุ่มทุกครั้งเนี่ยผมจะได้แบบตัวโทเค็นที่เป็น token tower ตัวนี้นะทุกครั้งเลยนะครับคุณครับซึ่งมั่นใจได้เลยว่าล็อกแน่นอน <laughs> แต่ว่าอะไรก็เป็นข้อดีของมันนะที่แบบการันตีนะบางเซิร์ฟก็คือสุ่มเป็นหมื่นยังไม่ออกนะแต่เซิร์ฟนี้ก็ถือว่ายังดีหน่อยนะผมหมุนไปแล้วสามสิบสามครั้งนะถ้าผมหมุนอีกสิบครั้งยี่สิบครั้งเนี่ยคงจะได้แบบตัวการันตีตัวนี้มาแล้วนะครับได้ฟรีๆไปเลยนะครับเป็นโทเค็นไดโนนั่นเองนะครับอ่าเราก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับนี่ไหมเออใช้ทั้งหมดก็ผมประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ นี่แหละก็เพราะว่าอ่าตัวกล้ามฟ้าก็ใช้ยี่สิบแปดและสิบแปดแล้วนะครับก็นั่นแหละก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอ่าตัวตัวชุดกล้ามทองใหม่นะครับผมคาดว่าน่าจะเข้ามาอีกประมาณ patch หน้านั่นเองนะเพราะว่า ช่วงห่างเนี่ยประมาณเจ็ดเดือนนะครับถึงจะกลับมาอีกครั้งตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสี่เดือนนะครับสำหรับตัวชุดกล้ามทองที่ยังไม่กลับมานะซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าอีกประมาณ สามสี่ เดือนก็คงจะมาอีกครั้งนะสำหรับกล้ามทองเพราะฉะนั้นนะเก็บตังค์รอเลยสำหรับใครที่อยากได้นะครับคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยและตอนนี้นะครับสำหรับตัวละครเอนิต้านะครับเปิดให้เล่นกิจกรรมรับฟรีแล้วนะครับส่วนใครที่แบบไม่ทันกิจกรรมก็คือเขาจะมีการให้เติมเพชรรับฟรีนั่นเองนะอันที่จริงคือเขาแจกวัน login รับฟรีนะแต่ว่าถ้าใครพลาดในเซิร์ฟบราซิลตอนนั้นก็คือไม่สามารถรับได้แล้วนะเราจะต้องเติมเพชรสถานเดียวนะครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพลาดก็ต้องเติมเพชรนะแต่ว่าใครที่ทันช่วง login ก็คือรับตัวละครเอนิต้าฟรีๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับ skill ตัวนี้ก็คือเขาไม่มี skill นั่นเองในความพิเศษของตัวนี้ก็คือเขาไม่มี skill เราสามารถนำ skill อิสระมาใส่ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโคโนโคโนตัวสกายเลอร์หรือว่าตัวอะไรที่คุณผู้ชมอยากเอามาใส่ในตัวละครนี้ก็คือเป็นตัวละครว่างเปล่านั่นเองนะเหมือน skin เปล่านะครับเราสามารถเอาตัวละครของทุกตัวเนี่ยมาใส่ยัดใส่เข้าตัวละครนี้ได้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับเป็นตัวละครเอนิต้านะเป็นตัวละคร collab กันระหว่างเหมือนแบบนักร้องนะครับอของประเทศบราซิลหรือเปล่านะอันจะประมาณนั้นแหละจะเป็นของนักร้องของบราซิลนะครับซึ่งตอนนี้บราซิลก็คือเขาให้เติมเพชรรับฟรีแล้วนะสำหรับคนที่แบบไม่ทันช่วงแจกฟรีนะครับอ่าก็พลาดไปนิดหน่อยก็คงพลาดของฟรีไปแล้วล่ะคุณผู้ชมครับอ่าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็ต้องดูว่าเขาจะแจกฟรีหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะไม่นะเพราะว่าเป็นตัวละครที่โคตรดีนะก็คือเราสามารถเอาตัวละครตัวอื่นเนี่ยมาใส่เป็น skill ได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมไปลงทะเบียนเซิร์ฟ advance กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับใครเคยเล่นปืนใหม่ตัวอะไรเนี่ย พี พี สิบเก้า ใช่ไหมใครเคยเล่นในเกมอื่นหรือว่าคุ้นๆปืนนี้มันแรงหรือเปล่าแล้วก็น่าสนใจหรือเปล่าลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole. I said.